สะพานแม่ข่าระแกงเนาะ อันนี้เป็นตลาดยามเย็น <laughs> อ๋อ โฟร์มูนเหรอ
นะ กินไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
นี่ แต่กินได้เปล่า
ก็อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรครับ
ไปกินได้มีนะ
จ้า จ้า ไม่เป็นไร เอาตัวเล็กมาเดินตลาด มีทั้งฝรั่งแล้วก็ไทยเนาะ